สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ชุดลำโพงที่ไม่มีช่องเสียบไมค์ให้สามารถเสียบไมค์ได้ โดยที่เราไม่ต้องซื้อชุดลำโพงใหม่ โดยการต่อผ่านปลีไมค์ตัวนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่อง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับใครที่ประสบปัญหามีชุดลำโพงอยู่แล้ว อยากจะร้องคาราโอเกะ แต่ชุดลำโพงดันไม่มีช่องเสียบไมค์เช่นลำโพงคอม ลำโพง soundbar เป็นต้น วันนี้ผมมีวิธีแก้โดยการต่อผ่านปลีไมค์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าครับ ปลีไมค์รุ่นนี้มีแบตในตัว เวลาใช้งานก็ทำการชาร์จไฟคล้ายๆกับลำโพงบลูทูธครับ ข้อดีก็คือสามารถเอาออกไปใช้งานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าได้ครับ อ่ะ ในกล่องก็จะประกอบด้วย อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จสำหรับตัวเครื่อง อ่า ส่วนนี้จะเป็นสาย Input นะครับ ที่ต่อเสียงจากทีวี เสียงจากคอม เสียงจากโทรศัพท์เข้ากับตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้มันให้มาสามชุด หัวเสียบที่ต่อเข้าเครื่องนะครับ จะเป็นแบบไมโครครับ ส่วนอีกด้านจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า ครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็เสียบกับคอมได้เลย หรือว่าเสียบกับโทรศัพท์ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มต่างๆของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม volume ไมค์นะครับ อันนี้เป็น volume ของตัวเครื่อง อันนี้จะเป็นเสียงแหลม เสียงเบส อันนี้ปุ่มบันทึกเสียงครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม อ่า เสียงที่เข้ามาในตัวเครื่องครับ ส่วนนี้จะเป็นปุ่ม Echo ครับ อ่า ด้านล่างนี้จะเป็นปุ่ม เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ มีให้มา สิบสอง เสียง เราสามารถกดเลือกเล่นได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ่า ช่องต่อของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อ่า ในส่วนช่องต่อของตัวเครื่องนะครับ มันก็จะมี อ่า ช่องสัญญาณเสียงเข้านะครับ มีทั้งหมด สาม ชุด อ่า หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้จะเป็นเสียงเข้านะครับ อันนี้จะเป็น อ่า สายชาร์จนะครับ ชาร์จไฟเข้าเครื่อง อันนี้จะเป็นสายหูฟังนะครับ เราสามารถต่อหูฟังได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายเสียงออกนะครับ เราต่อเสียงออกไปชุดลำโพง อันนี้จะเป็นไมค์เล็กนะครับ อันนี้จะเป็นไมค์ใหญ่ครับ Preamp ตัวนี้ไม่มีภาคขยายในตัวนะครับ เราไม่สามารถต่อเข้าลำโพงแบบเดียวๆได้ ถ้าเกิดต่อแล้วก็เสียงไม่ออกนะครับ คือชุดลำโพงที่เอามาต่อกับปรีไมค์ตัวนี้ต้องมี power ในตัวนะครับ ปรีไมค์ตัวนี้ข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือมีบลูทูธในตัวครับ เราสามารถเชื่อมบลูทูธกับตัวศัพท์ของเราได้โดยตรงเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อใช้งานกันดีกว่าครับ ลำโพงที่ใช้ในการทดสอบวันนี้นะครับ จะเป็นชุดลำโพงบลูทูธครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันได้เลยครับ อ่า ต่อสายช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ของลำโพงบลูทูธไปเข้าช่องเสียงออกของตัวปรีไมค์ครับ อ่า ส่วนไมค์ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ก็จะเป็นชุดไมค์ลอยครับ เราสายที่ต่อจากตัวรับสัญญาณของไมค์ลอยนะครับ มาเข้าช่องเสียบไมค์รูใหญ่นะครับ เข้ากับปรีไมค์ช่องนี้ได้เลยครับ อ่า ส่วนสายอีกเส้น อันนี้เป็นสายสัญญาณเข้าเครื่องปรีไมค์นะครับ อ่า เราสามารถต่อกับทีวีก็ได้ คอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกครับ ส่วนแจ็คที่จะต่อก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า ครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันดีกว่าครับ อ่ะ เปิดไมค์ครับ
ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสาม ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสาม ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสาม
อ่ะ โอเคนะครับ เสียงดังกังวานใช้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ